สวัสดีครับ ไว้ทางไหนทางเข้าหรือว่าข้างใน อยู่ริมฝั่งนี้เนาะ ริมเนินเนาะ เพราะว่าทางนี้เดี๋ยวเขาก็จะไถเขาจะไอ้นี่อีก เอาไว้ริมรั้วฝั่งโน้น ทุกท่าน เดี๋ยวเราจะ ใส่ล้อมาเลยเดี๋ยวยกขึ้นมา ยกไปไว้โน่น ไป ในกระสอบนี้นะครับก็ คือน้องหมาของเราเองนะครับ เจ้าถังนะครับเมื่อเช้า ช่วง อะไรช่วงบ่ายๆรถชนนะครับ มาขุดตรงนั้นเลย รถชนอีกแล้วนะครับ สูญเสียอีกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คุณยายสีดานะครับคุณยายสีดาก็โดน หมาตัวใหญ่ กัด นะครับน้องก็ เสียแล้วเหมือนกันนะครับเราก็ไม่อยากจะทำ คลิปแบบ เศร้าเนาะมัน แต่ว่าทำนะครับเป็นอัปเดตเป็นอัปเดตแล้วกันนะครับว่า ตอนนี้น้องหมาอยู่บ้านเรานี่ก็โดนรถชนแล้วก็โดนหมาตัวใหญ่กัดไปนะครับ อาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้เนาะนะครับ ไปไม่ไหวเปลี่ยนเถอะ อันนี้ก็คือ จะรถถังเนาะวันนี้เลยนะครับสดๆร้อนๆวันนี้นะครับ เราก็เลยเอา ที่ตรงนี้ยังไม่มี หมามาเฝ้านะฮะเราก็เลยให้มาเฝ้าตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ดินนิ่มอยู่พูดง่ายอยู่พอยังไหมเหนื่อยไหม
ยังไม่เลิก พอแล้วนะ ลุกแล้วแหละ
ไป เลย
อยู่นี่เด้อ ทางอยู่นี่เด้อเฝ้าสวนเด้อ ทางเฝ้าสวนอยู่นี่เด้อ
เห็นไหม
พอแล้วละ แค่นั้นแหละ
ไป เรียบร้อยนะครับ ฝังตรงนี้เราก็ เป็นพื้นที่ที่แบบ เหมือนเป็นเชิงป่าเชิงนาเนาะ นะครับรับรองไม่มีกลิ่นรบกวน ชาวบ้านหรือรบกวนใครนะครับ ไปกับดาวหมา ไป โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย บายเถอะ กลับบ้านครับ